ครับสวัสดีครับสำหรับ ทางพี่ๆน้องๆที่ถามมานะครับว่าเรื่องของการแต่งกิ่งของต้น Silver Oak นะครับในกรณีที่มันกิ่งเยอะเนี่ยว่าจะเลือกยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ ต้น Silver Oak เนี่ยนะครับจะเป็นต้นที่ลำต้นตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยที่เวลาเราแต่งกิ่งนะครับ สังเกตดูว่ากิ่งนี้เนี่ยนะครับ ตอนที่เป็นต้นกล้าเนี่ยนะครับมัน ตัวลำต้นอาจจะไม่สมบูรณ์ แต่เวลา เขายืนตัวได้เนี่ยนะครับแตกกิ่งขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยกิ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่เป็นระเบียบ นั้นเวลาเลือกกิ่งเนี่ยนะครับ เราก็นะครับดูว่ากิ่งที่เป็นกิ่งประธานนะครับ แต่เนี้ยอย่างต้นนี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับกิ่งเนี่ยคือตัดออกนะครับ พอตัดออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีกิ่งแตกใหม่นะครับที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกกิ่งนะครับ ตอนนี้เราได้กิ่งประธานแล้วเนี่ย เราก็จะตัดแต่งกิ่งออกนะครับ วิธีการตัดแต่งนะครับ ตัดชิดลำต้นเลยนะครับ ชิดเลยนะครับนี่นะครับ นี่ชิดเลยนะครับ กิ่งนี้เราไม่เอาไว้นะครับ เพราะว่ากิ่งเป็นกิ่งข้างเราไม่เอาไว้นะครับ โดยปกติแล้ว Silver Oak เนี่ยพอกิ่งข้างมาเนี่ยนะครับ ก็จะเล็กนะครับ เราก็ตัดออกเลยครับ เนี่ยนะครับ ตัดออกมา ทีนี้กิ่งนี้เราก็ตัดออกนะครับ ทีนี้เราสังเกตเห็นไหมฮะว่าเนี่ยคือต้นเดิมเขานะครับ ที่ต้นอาจจะกุดหรืออะไรเนี่ยก็คือตัดแล้วเขาแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะได้กิ่งตัวนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ตัดกิ่งนี้ออกนะครับ สาเหตุการตัดเนี่ยนะครับ วิธีการตัด นะครับ ตัดเพื่อที่จะให้นะครับ เปลือกเนี่ยมันหุ้มนะครับ อย่าตัดห่างออกมานะครับ เพราะว่าเปลือกจะไม่หุ้มนะครับ แล้วก็จะแตกกิ่ง แล้วจะทำให้ไม้เสียฟอร์ม เราต้องตัดเนี่ยนะครับ แนบเนี่ยนะครับ ให้เปลือกมันหุ้ม ก็จะได้ลำต้นอย่างนี้นะครับลำต้นตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับการตัดแต่งกิ่งนะครับ ไว้ หุ้มทรงของต้น Silver Oak นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ เพราะว่า บางท่านเองบอกว่ามันเอ็นมันงอนะครับ ไม่นะครับ เพราะว่า โดยธรรมชาติของต้น Silver Oak แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะ ยืดลำต้นตรงของมันเองนะครับ ไม่ต้องหาไม้มาค้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับเทคนิคที่ สำหรับท่านที่ ไม่เข้าใจในการแต่งต้น Silver Oak นะครับ อันนี้ก็บอกวิธีกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ